สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อู้ เห็นแต่ตูดเห็นแต่ก้นกลมกลมมนมน เห็นข้างหลังแล้วอยากเห็นข้างหน้า เป็นจังไดเนาะ เอ้ย ตามครับตามครับ
เอานั่งลงนั่งลง
หันมาแล้ว
นั่งลง
เห็นทางหน้าแล้วเป็นจังไดครับ
นั่งลง นั่งลงนั่งลงกัน
ขี้ไล่คือเก่า
นั่งลง นั่งดิเอาเปรียบ เอาเปรียบกัน
เอ้าโอ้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  จะได้กินบ่น้อ ได้กินบ่น้อขนมตาลนี่น้อได้กินบ่
นั่งลงกัน
โอ้โอ้โอ้เอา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 
เออ
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดครับ ของโปรดของชอบครับผม
เอานั่งลงดินั่งลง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 ดิ นั่งลงนั่งลงนั่งลงดิ
เฮ้ยเอาเอาเอา เอา โอ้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 ชักช้าพ่อเปาชักช้า
เอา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 
เอานั่งลงทำแม่ กินบ่
นั่งลงนั่งลงดิ นั่งลง นั่งลงดินั่งลงนั่งลง เอานั่งลงก่อนแหม
แน่แน่แน่
นั่งเล่นเหรอ
เออ เอออ่ะ
เม่นปาก
เฮ้ยฟันบ่แปลงเนาะ
นั่งลงนั่งลง
เต็มเต็มครับ
เปรียบลงนั่งลง
สลบ
เปรียบลง
บอกเลยเลยว่าสลบอ้าปากแต่ละเทือนี่
เอ้ย ไปก่อนเด้อ
เอาจะตามบ่ตามไหมตามขนมตาลไหม
จะแนวลิ้นนะวันนี้
นี่แนวเล่นเด้
มาเร็ว มา
บ่ไปไปบ่ อุ้ย ก็คิดโดนแท้ ฮะ
จะมาช่วยเข็นเหรอ ฮะ
ซอยบ่ครับ นี่หยังให้ลาซอยบ่ครับ ช่วยป่วนช่วยป่วนโอ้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 
มาเล่นมาเล่นอันนี้อันนี้
ซอยยากกว่าเก่าแล้ว มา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  ไอศครีมก็ขายทุกวันนะคะไอติมผู้เบาแหนมตุ่มเพิ่นขายซุมือค่ะขายเบิดมือหอดคำ ทำมาเยอะ หมดไม่เป็นนะคะ มามามา ถอย
พอ ไปไป
พอแล้วพอแล้วอย่าเล่นหลายเด้อมิ่งเด้อ
ขอบคุณแม่ซี ที่ซีเอฟย่ามาให้นะครับ
อ้อยหวานบ่พ่อ บอกให้หลากินแน่นะอ้อยนี่นะ ฮะ หวานบ่แซ่บบ่ โอ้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 รถแล่นได้ละบัดนี้เออ โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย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 
เพิ่นสิคุ้มดึงอ้อยแล้ว
ไปเหรอ
เสียใจดึงไม่ได้นะครับ อุ้ย เสร็จแล้วแม่จะไปเที่ยวไหนครับ แม่ครับแม่ครับ แม่จะไปทางไหนครับนี่ จะไปเที่ยวไหนครับ อุ้ย ไปแล้วไปดีกว่าครับ เออไปเลยไปเลยไม่ต้องผูกข้อเออย่างไปน้ำกันละ
มา
เลยไปเลย
งานเขาเลยตัว
เออเฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้อ เราไม่ต้องผูกคอครับ ไปเลยครับ
โอ้ว่าจะอะไรจับดอก
ม่วนกุ๊บละครับบอกเลยเลย บันเทิง จักสี แวทั้งใดเนี่ย โอ้ว่าตาจิผ้าหลาเที่ยวแค่นี้นะตัว
กินน้ำก่อน
ถึกตัวถึกตัวมิงวะ
มามามาถอยมา ถอย ถอยมา เฮ้ย มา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 ถอยมา
ไปเที่ยวบ่ไปย่างบ่
เฮ้ยเฮ้ย เดินมา
บ่อยากผูกเนาะ
ยางว่อมยุบบาท เฮ้ย
โอ้ คุณแม่เพิ่นอยากชิมหญ้าธรรมชาติ
มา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 
อยากจะชิมหญ้าธรรมชาติ
ถอยมา มามา งงอยู่ต้นไม้หาย
อืม
เฮ้ย
มันเป็นแปลกๆฝุ่นฝุ่นแม่ครับแม่ครับพ่อเปาคือหายแต่ครับนี่
เฮ้ย เฮ้ยลูก
แม่บ่ต้องตกใจเด้อครับเด้อแต่อะไรยังบ่ตกใจเลย
เฮ้ยมามา เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้มันนี่พระกระบี่มามา
โอ้ยจักว่าอีหยังเนาะ
มา ขึ้นหาต้นไม้เสียบ่
เออ น้ำหาต้นไม้ต้นไม้ต้นนี้ไปทางใดเนาะว่าซั่น
ยางสวนสนามกันอยู่มามามาเฮ้ย มาเนาะ สวนสนาม
ทั้งแม่ทั้งลูกเอาโลด จักอันใด
ลงไปดิลงไปดิลงไปดิ โอ้ยอ่อนช่วยดิ
มารยาทไทยมาเต็มนะคะย้อนแยะบัดหนึ่ง
ขอบคุณนะครับแม่ครูบัวนะครับผมขอบคุณสำหรับนมเม็ดนะครับ
ส่งมาครับส่งมาส่งมา
วิ่งวิ่งเลย น้ำตาลแค่สองเปอร์เซ็นต์เอง
คือมิ่งเริ่มโตแล้วโตขึ้นทุกวันนะคะก็ อ่า หมูธรรมดากับพ่อกินได้อยู่เนาะ
พรีเมียม premium quality วัสันฟ้า
แบบธรรมดานะคะเพราะว่ามิ่งก็
โอ้
กินหญ้ากินอ้อยสามารถขัดฟัน
มันมันสิจะพ่อสั่งหน่อยมันมากไม่เย็น
ขัดฟันได้บ้างแล้วนะคะ
มัน มัน มันมันไหม จะเบิ้งวะจะเบิ้งวะ
อืม
ได้ดึง
อุ้ย
ครับ
ครับ ครับ
ละ ไหมเอาไหมละ เออ ครับ เออ
มันก็แสบจังสี่ตัวเนอสั่งจังคอยมักเนาะ
ตาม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 เออเออเออลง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 
วิตามินซีก็ชอบนะคะนมเม็ดก็ชอบ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่มีความรักความเมตตาให้กับ
เยี่ยมมาก นะ
พายมิ่งมงคลนะคะ
นี่ นี่ เออ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านค่ะ
เออเยี่ยมมาก นี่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 
ใส่กระเป๋าใส่เป๋าใส่เป๋า
นี่ นี่นี่
เออ
ใช่เปล่าใช่เปล่าดึงสูงนู่นนี่
นี่
อืมกะสีห้าคักละเนาะอ้าว
เยี่ยมนี่ นี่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  นี่ใส่ลง
เออเอายัดใส่ยัดใส่
เอ อ
มืออะไรไงครับ
เออเออจำไว้จำไว้จำไว้เอามา
ยัดถุงใส่ถุงบ่ได้
ไหนเนาะ นี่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  นี่นี่ เออ พอแล้ว หมดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
พอแล้วหมดแล้วไปไปหาแม่ไป หมดแล้ว พ่อจะไปเรียกแล้ว
ตามครับตาม
ทำงานได้มาไปหาแม่ไป
ตามเลยครับ หูอยู่ว่าพ่ท่านนี่เบิด กำหยังไว้ในมือนั่นมิ่งว่า นมเม็ดแท้ๆละ เอ๋อโอ้ต่ำยังเนาะบัดนี้เนาะ ใยแมงมุมโอ้ ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ
เฮ้ย ลูกค้า
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพ ไม่เหมาะสม ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
ไปก่อนค่ะ ไปข้าก่อน
สวัสดีคะ
ครับก่อนค่รับก่อนครับ ครับครับก่อนดิ ครับครับผมโอ้ยครับมึงมาเนาะอุ้ยจับบอกสิ